SLE โรคแพ้ภูมิตัวเองหรือโรคพุ่มพวง ส่งผลทำให้มีอาการอะไรบ้างมาฟังคลิปนี้กันค่ะ โรคนี้นะคะเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ส่วนใหญ่มักจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ และจะพบอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์หรือ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ ซึ่งอาการของโรค SLE นะคะ หนึ่ง ค่ะ มักจะเป็นผื่นผิวหนังแพ้แสงแดดค่ะ มีแผลในช่องปากนะคะ แล้วก็ผมร่วงง่ายค่ะ สอง ค่ะ มักมีอาการปวดตามข้อหรือว่ามีอาการบวมหรือว่าแดงตามข้อต่อต่างๆค่ะ สาม ค่ะ ปัสสาวะจะเป็นฟองหรือว่ามีเลือดสดปนนะคะ รวมไปถึงขาจะบวมหนังตาบวมในช่วงเช้าหลังตื่นนอนค่ะ ปัสสาวะก็จะน้อยลงจากการทำงานของไตที่ลดลงนะคะ หรือบางคนเป็น SLE ลงไตทำให้ไตอักเสบค่ะ และจะส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูงได้ค่ะ สี่ ค่ะ มักจะมีภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ หรือว่าซีดโลหิตจางได้นะคะ ห้า ค่ะ จะมีภาวะความผิดปกติของสมองนะคะ อย่างเช่นเห็นภาพหลอน สับสน ชักค่ะ หก ค่ะ เยื่อหุ้มปอดและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ความดันในเส้นเลือดในปอดสูงค่ะ และนี่ก็เป็นอาการของโรค SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ หากใครที่กำลังเป็นอยู่ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยปรึกษาอาการกับหมอได้ค่ะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วกดติดตามช่องของหมอนะคะ และหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ